ครับสวัสดีครับ เอาคงจะจำกันได้นะครับกับกระบะลูกนี้ ที่เคยรีวิวไปนานแล้วแหละแต่ ก็มีมาเอาแล้วครับมาจากอุบลนะครับผม มาเอาไปแล้วในราคาที่ไม่แพงครับ ราคาก็เท่าไหร่50,000 กว่าบาทครับ โอ้50,000หรือ60,000 60,000 กว่าครับผม ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับ กระบะนี้ก็หนักประมาณ ตันกว่า หรือ2 ตันแต่รถมันเบามันก็จะลอยหน้าหน่อยก็ยกยากหน่อยนะครับ หดไป มันจะลอยแบบนั้นแหละ
วางก่อนวางก่อน
ขายุบครับ
ดินมันดูดไหมล่ะ
ไม่ดูด
มันลอยอยู่นะ
ใช่วางบนยาง
จะเอาไปทำรถดำวิ่งดินเหรอ
ใช่
ทำต่อมีรถอะไรรถ ร้อย
MQR 175
อ๋อพอดีเลยใช่ไหม ประหยัด
ใช่ เสียเวลา
<laughs> น่ะ
ยิงมุมนิดนึงยิงมุมนิดนึง
โอ้ ไปเลยไปเลย
ลอยนิดนึงลอยนิดนึงลอยนิดนึงติดตูด ลอยนิดนึง เราวิ่งกลับขึ้นก่อน มันแทงมันแทง เราวิ่งกลับขึ้นก่อน ขึ้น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  ขึ้นนิดนึง ติด
อ่ะ
ยกขึ้นรถเราก่อนนี่ไง
ไม่ต้องรอรถขึ้นรถเราก่อนอ่ะ
ยก
ไม่ได้ยกให้ถอยเข้าเลยดีกว่า
ถอยไม่ได้มึงยื่นไม่ถึง เข้าได้ยังไงอ่ะมันเป็นหลุมอยู่
<laughs>
เรียบๆเลยมันเข้าไป
เออ
เบาเด้อเบาเด้อ เกียร์กดไว้หน่อยเกียร์กดไว้หน่อยมันหนักข้างนี้ เบาเด้อเบาเด้อสายไฟเด้อ หรือจะขวางหรือจะขวางออกก่อน
ใช่ขวางออกก่อนดีกว่า
เดี๋ยว ขวางเลย
สายไฟนั่นแหละขวางเลย
ขวางเลยเอาออกก่อน เดี๋ยวเด้ออ๋อเบาเบา เนี่ยจับได้ไหม
ได
เอาฟูมหน่อยก็ได้ลูกเอาฟูมหน่อย
้
เดี๋ยวจับไว้เด้อครับเฮียปล่อยเด้อเฮียไปจับมันนู่นเอง เดี๋ยวฟูมนะ
พอ
นี่นึงได้ไหม เดี๋ยววิ่งมาตรงนี้ นี่นึง เอาพอย้อน ก่อน พอแค่นี้ก็ เอานี้ พอเลยพอ เข้าก่อนเอาเข้า จับไว้เลย ได้ไหม
เรือออกอีก
ออกอีกนิดนึง
เดี๋ยวเอาคุณจับก่อน เนี่ยมันรถ
มาจากอุบลนะครับ แกมา ซื้อกระบะนี้โดยเฉพาะเลย มาไปเอาไปทำดัม วิ่งดิน แกก็มี กิจการวิ่งดิน หักซ้ายหน่อยหักซ้ายหน่อยครับ ไป ตรงไปตรงไป ตรงไป ตรงไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไป หักซ้ายนิดนึงหักซ้ายนิดนึง ไป อีก กันนู่นตีดวะ ยิงนิดหน่อย อ้าวแจ๋วสวยงามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ ของทุกสิ่งทุกอย่างครับขายได้เพียงแต่ต้องรอเวลาครับ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม